ากรัง นกค่ะนกเยอะแยะไปหมดเลย ร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน รับอรุณยามเช้าค่ะทุกท่าน ร้องรับกัน ฟังแล้ว ไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย วัน แสงตะวัน อยู่ไกลๆนู่น ตรงด้านนี้ยังไม่มาเลยค่ะแสงตะวัน นกเยอะแยะเลย ยามเช้า มีความสุขนะคะทุกท่าน นกบินเยอะแยะเลย เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เช้าเช้า นกกาจะบินออกจาก อากาศดีจังเลย ตื่นมาก็ได้ยินเสียงนก จิบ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 ร้องรับกัน วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลย เช้าวัน เห็นแต่ก้อนเมฆค่ะกำลังจะบังค่ะบังแสงตะวัน แสงตะวัน อยู่ไกลๆนู่น ตรงด้านนี้ยังไม่มาเลยค่ะแสงตะวันทุกท่านมีความสุข กับบรรยากาศ ยามเช้าแจ่มใส นกเยอะแยะเลย ยามเช้า มีความสุขนะคะทุกท่าน ร้องรับกัน ฟังแล้ว ไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย วัน เห็นแต่ก้อนเมฆค่ะกำลังจะบังค่ะบังแสงตะวัน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกค่ะ นกค่ะนกเยอะแยะไปหมดเลย ร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน ช่างไพเราะเหลือเกิน ร้องรับกัน ฟังแล้ว ไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย วันนี้ความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ขอ เห็นแสงตะวันแล้วแต่ก้อนเมฆกำลังจะบังค่ะทุกท่าน น้องฝนก็กำลังจะมา รับอรุณยามเช้าค่ะทุกท่าน กำลัง รับอรุณยามเช้าค่ะทุกท่าน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลย เช้าวันร้องรับกัน ฟังแล้ว ไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย วันเมฆน่าจะบังแสงตะวันนะคะ ฝนค่ะน้องฝนกำลังมาอีกแล้ว ช่างไพเราะเหลือเกิน เห็นแสงตะวันแล้วแต่ก้อนเมฆกำลังจะบังค่ะทุกท่าน น้องฝนก็กำลังจะมา กำลัง นี้ท้องฟ้าโล่งเลยค่ะ นกเยอะแยะเลย ยามเช้า มีความสุขนะคะทุกท่าน เขามีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านมีความสุข กับบรรยากาศ ยามเช้าแจ่มใส นี้ท้องฟ้าโล่งเลยค่ะ หน้าบ้าน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกค่ะ กำลัง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลย ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกค่ะ กำลัง หน้าบ้าน รับอรุณยามเช้าค่ะทุกท่าน วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลย เช้าวันขอทุกท่านมีความสุข กับบรรยากาศ ยามเช้า แจ่มใส หน้าบ้าน วันจันทร์ วันแรกของการทำงาน ของอีกหลายๆคน ของทุกคน ขอทุกท่านมีความสุข กับบรรยากาศ ยามเช้า แจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นเลยแสงตะวัน แสงตะวันอยู่ไกลๆนู่น ตรงด้านนี้ยังไม่มาเลยค่ะ แสงตะวันนี้ท้องฟ้าโล่งเลยค่ะ รับอรุณยามเช้าค่ะทุกท่าน ร้องรับกัน ฟังแล้วไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลยวันนกค่ะนกเยอะแยะไปหมดเลย ร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน นกค่ะนกเยอะแยะไปหมดเลย ร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน เห็นแสงตะวันแล้ว แต่ก้อนเมฆกำลังจะบังค่ะทุกท่าน น้องฝนก็กำลังจะมา ตรงนี้เคยเห็นแสงตะวันนะคะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ ก้อน แต่ก็ยังดูสวยงามค่ะ อากาศกำลังดีเลย วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ทุกท่านร้องรับกัน ฟังแล้วไพเราะมากเลยค่ะ ชอบมากเลย วันวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลย เช้าวัน นกบินเยอะแยะเลย เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เช้าเช้า นกกาจะบินออกจากรัง ตรงนี้เคยเห็นแสงตะวันนะคะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ ก้อนหน้าบ้าน